สวัสดีครับพี่น้องครับ จ่านัทลัดเลาะครับผม คลิปนี้จะพาพี่น้องมา เบิ่งครับผมมาเบิ่งไอ้ หัวเจียครับผม หัวเจีย สร้างจาก Lazada ครับหัวเจียของ maktec ครับ เป็นงานไอ้ ที่ว่าเนี่ยงานเป็นงานเทียบเป็นงานเทียบครับผม กะมาเบิ่งกันครับว่าการใช้งานนี่ที่เป็นยังไงพี่น้อง โอ้จะมีกล่องมาอีกสั้นหนึ่งครับพี่น้อง หัวเจียครับ สั่ง maktec แต่ได้ยี่ห้อหยังมาวะน่ะ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง แม่นบ่ก็รู้อยู่นะครับว่ามันบ่แม่นไอ้ ตัวจริงมันเนาะ <laughs> นี่ก็ได้อ่ะมาลุ้นนำกันครับ ตึง เป็นไงพี่น้อง เห็นไหมครับ ราคา548 บาทนี่ละ รวมค่าส่งครับ ซื้อช่วงมันลดราคาครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ maktec ครับผม maktec โอ้ กะ จับเบิ่งกันหนักเพราะใดครับพี่น้องสวิตช์อยู่ตูดอยู่ดากมันเลยพี่น้อง ปิดเปิดปิดเปิด สวิตช์อยู่ดากมัน กะ ผมเบิ่งแล้วเนี่ยก็ น่าจะ พอใช้ได้ครับพี่น้องครับผม สำหรับบ่แม่นงานหนักปานใดครับ ซื้อมาใส่เองครับผม บ่แม่นสร้างมืออาชีพครับก็ ใส่จอกๆแจ๊กๆอยู่ บ้านอยู่เรือนไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตามสไตล์คนนี่บ่มีเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดครับผม <laughs> มื้อออกเวรแล้วก็หาเฮียงเฮ็ดเล่นๆไปครับ มีใบปะ นี่มีใบหยังมาให้เนาะมัน เอา อ่านเอาเด้อพี่น้อง อ่านออกบ่พี่น้อง <laughs> มีมือจับครับ กับประแจคันครับผม กับตัวกาดนะครับ กาด นี่ <coughs> ขอโทษครับ เบื้องนี้ก็ หนาอยู่เด้ครับหนาอยู่ บ่ใจลายครับ แข็งครับ แข็งครับแข็ง ตัวนี้เป็นเหล็กครับ แต่ว่ามันได้คันนี่ครับเป็นตัวคันครับผม ตัวกาดมัน อันนี้มือจับครับ สำหรับผู้ใดมักครับคันนี้ หรือคันนี้ก็ได้ครับ maktec เอาไปลองฟังเสียงมั้งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง ที่เสียบปลั๊กแล้วเปิด ประมาณจาก1นาทีครับหรือ30วิครับมาเบิ่งว่าเครื่องมันสิฮ้อนบ่ครับผม สวิตช์ครับผม ให้เป็นตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เห็นบ่เนาะกล้อง ให้อวยไปทางตัวโอครับผม เห็นบ่ กล้องเขาไปเห็นมัน ครับ ให้สวิตช์เลื่อนไปทางตัวโอกันนะครับอันนี้ตัวไอครับผม ถ้าเป็นตัวนี้มันเปิดครับผมตัวไอเปิด ตัวไอมันเปิดครับผม เอามาทางนี้ก่อน เสียบปลั๊กครับพี่น้อง เปิดสวิตช์ครับผม เดี๋ยวผมสิกะเวลาเบิ่งคร่าวๆจาก30วิเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง30วิครับ กะอุ่นๆครับพี่น้อง อุ่นๆ อ่ะมาว่า เบิ่งอีกเทียนึงครับ เทียนี้ประมาณ1นาทีครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ1นาทีครับ <laughs> พี่น้อง เชียงฮ้อนแล้วครับผม <laughs> ฮ้อนแล้ว แต่ก็เอามือแตะได้อยู่ครับ ฮ้อนอยู่ ก็ สำหรับผู้ใดซื้อไปใช้งานก็ มันผมว่ามันบ่เหมาะกับงานนะครับผมงานเบาๆ DIY ครับอยู่บ้านเป็นพ่อบ้านครับผม บ่รู้ระยะยาวสิปานใดครับพี่น้อง ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผมเป็นการตัดสินใจให้เบิ่งครับ แต่ผมว่ามัน อยาก <laughs> แจ้งว่าเนาะพี่น้องเนาะมันก็สมกับราคามันละ ตัวนี้เนาะผมว่านี่ ก็สมราคามันนะครับของงานเทียบครับผม บ่คืองานแท้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กันครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องจ่านัทลัดเลาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ